โอ้ยดูมือ ดูมือ ดูมือ
เชิญค่ะ
ผมลงหยิบ
มึงเจียบไม่ได้ก่อน
ไม่ได้หยิบไม่ได้หยิบ เปิดดู เจตนาผมลงนี่
ไม่ได้มึงหนีบแล้ว
ไม่มันแค่ติดมาโดนมือกูยาว
สวัสดีคร
สวัสดีครับ กัลับมาอีกครั้งครับกับรายการ
บ
บอร์ดเกมไนท์
บอร์ดเกมไนท์ วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า
Wanted หรือชื่อภาษาไทยว่าจับคนผิดหมดสิทธิ์ชนะ
จับคนผิด แทมแทมแท
แทมแทมแทมโอ
ม้
ยยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
เล่นเป็นยังเต็ง
ยัง
ยังไม่เป็นใช่ไหมเกมนี้เล่นง่ายมากแต่กลัวคนดูยังไม่รู้
ครับ
งั้นไปดูกั
ภาพเขาให้
น
สวัสดีครับ BGN How to Play วันนี้ขอนำเสนอเกม Wanted ครับ เกมนี้เหมาะสำหรับผู้เล่นอายุ 7 ปีขึ้นไปนะครับ เล่นได้ 3-5 คน ใช้เวลาเล่นประมาณ 15 นาที วิธี set up เกมนี้ง่ายมากครับ เริ่มต้นเราจะเซตที่การ์ดตาตำรวจก่อน โดยการ์ดตาตำรวจเนี่ยเราจะเซตตามจำนวนผู้เล่น-1 อย่างอันนี้เราเล่น 5 คนก็ใช้ 4 ใบนำการ์ดตาตำรวจที่เซตแล้วมาไว้ที่กองกลางครับที่ที่ทุกคนสามารถเอื้อมถึงแจกการ์ดให้ผู้เล่นทุกคนครับจำนวนเท่าๆกันจนหมดกอง โดยให้คว่ำไว้ด้านหน้าผู้เล่นคนนั้นๆห้ามเปิดดูนะครับ ต่อไปเข้าสู่ช่วงการเล่นนะครับ เมื่อเข้า turn ให้ผู้เล่นเปิดการ์ดจากกองคว่ำของตัวเองหงายที่กลางโต๊ะ การ์ดเกมนี้จะมีอยู่ 2 ประเภทใหญ่ๆนะครับ ก็คือการ์ด People กับการ์ด Action การ์ด People นะครับคือการ์ดที่ตัวละครนั้นๆอยู่ในที่ที่ไม่ควรจะอยู่ เช่น ผู้พิพากษาไปเป็นโจรหรือโจรไปเป็นนายธนาคารนะครับผม ส่วนการ์ด action นะครับคือการ์ดที่ตัวละครอยู่ในที่ที่ควรจะอยู่ เช่น ผู้พิพากษาอยู่ในศาลแล้วก็นายธนาคารอยู่ในธนาคารนะครับผมกรณีที่การ์ดที่ผู้เล่นหงายเป็นการ์ดธรรมดาจะเข้าสู่ turn ของผู้เล่นคนถัดไปนะครับแต่ถ้าการ์ดที่หงายเป็นการ์ด action เนี่ยให้ผู้เล่นทำตามที่การ์ด action นั้นๆระบุนะครับผมการ์ด action เกมนี้จะมีอยู่ 4 ใบนะครับผมคือการ์ดผู้พิพากษา การ์ดตำรวจ การ์ดโจร แล้วก็การ์ดนายธนาคารนะครับผม การ์ด action แต่ละใบจะมีกฎการเล่นแตกต่างกันนะครับผม โดยเริ่มจากการ์ดผู้พิพากษา เมื่อเปิดเจอการ์ดนี้ให้ผู้เล่นทุกคนเคาะโต๊ะพร้อมพูดคำว่ามีความผิด ต่อไปคือการ์ดตำรวจนะครับ เมื่อเปิดเจอการ์ดใบนี้ให้ผู้เล่นทุกคนหยิบตาตำรวจขึ้นมาโชว์หน้าตัวเองนะครับ ต่อไปการ์ดโจรนะครับ เมื่อเปิดเจอการ์ดใบนี้ให้ผู้เล่นทุกคนยกมือขึ้นนะครับ เหมือนว่าเราถูกจับอยู่ การ์ดใบสุดท้ายคือการ์ดนายธนาคารนะครับผมเมื่อเปิดเจอการ์ดใบนี้ให้ผู้เล่นทุกคนเอามือไปวางไว้ที่การ์ดกองกลางทุกคนเลยนะครับผมโดยใครที่ทำ action ช้าสุดเนี่ยจะต้องนำการ์ดกองกลางทั้งหมดมาสอดไว้ใต้กองการ์ดที่หน้าตัวเอง เพื่อใช้เล่นต่อไป เกมจะจบลงเมื่อมีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งเล่นการ์ดจนหมดกองตัวเองนะครับ
วับ
ว้า โอ้โหสบาย
ง่ายสุดๆ อันนี้เรามีกฎแล้วนะกฎของเราเองในการพูดออกเป็นโจรยกขึ้นมา
ปะปะปะ
เปล่า
อ่า
ถ้าออกเป็นตำรวจ
ให้หยิบการ์ดตำรวจ
ให้หยิบการ์ดอันนี้
สวัสดีครับผม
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 ถ้าออกเป็นศาล
ให้ทุบโต๊ะแล้วพูดว่า
เปิดศาล
เป็นศาลค่อนข้างจีนนิดนึง
เปิดฝา
ถ้าเป็นนายธนาคารให้ตบแล้วพูดว่าคิวต่อไปเชิญค่ะ
แล้วก็อ๋อ ธนาคารก็ตบ เดี๋ยวไปเชิญค่ะ
อันนี้เขียนไว้เป็นภาษาเยอรมันไปอ่านดูได้เป็นกฎ
เชี่ยเอ้ย ตอนแรกมันก็ง่ายนะดูใน How to Play ทำไมพอมีคำพูดพวกนี้มันยากขึ้นมาเลยวะ
เออ นั่นน่ะสิ
อันนี้เอาไปเล่นแล้วก็ adapt เองได้
ตั้งกันเอง
อ่ะเริ่มที่ใครเอาน้อยออกมา
เอาหน่อย
น้อย
เอาอีกแล้วคนตรง
กูอีกแล้วค่อยๆนะพร้อมกันหนึ่งสองสามปุ๊บ
เอ้า
คิวต่อไปเชิญค่ะ
เดี๋ยว ใช่เหรอ
ใช่
ใช่
คิวต่อไปเชิญค่ะ
ไปไม่คนสุดท้ายเอาไปได้นะมาแล้วนะสติมาแล้วนะเกมต้องใช้สติฮึบ
ไป มา
นี่เราไปแล้ว
โจ
พี่จ๊อก ปึ๊บ
อุ้ย
เอ้ย
ใช่แบบว่าหน้าตาเป็นไงวะ
เปิดไปแล้วเปิดแล้ว
ไม่ใช่มันไม่ใช่
ปึ๊บ
ปึ๊บ
ปึ๊บ ปึ๊บ
ครับผม
โอ้
เอามาคืนด้วย
คือแล้ว
คือแล้ว
ตากู
ต่อเลยเหรอใช่พอเปิดแล้วต่อเลยถ้าผิดแล้ว
ต่อเลย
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 ใครกันมาก่อนนะ
เชียเอ้ย
ปั๊บสวัสดีครับผม คือมือลงไปกันเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อะ ไปต่อไปผมก่อนปั๊บ ปั๊บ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 
เฮ้ยสันชา
ใครอ่ะ
ปั๊บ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 
อันนี้ถือว่าเสมอกัน
ไปต่อ
วาง
ไปต่อ
ไม่ใช่
อืม
ดูมือ
เชิญค่ะ
มันอยู่ตรงนี้การ์ดเนี่ย
อะไร
การ์ดตำรวจอยู่ตรงนี้
คุณเป็นให้ตำรวจ
ไม่ใช่มันอยู่มันลงไป
ไปดูเทปมันอยู่
มือผมลงยี
เก็บไม่ได้ก่อน
ไม่ได้หยิบไม่ได้หยิบ เจตนาผมลงนี่
ไม่ได้มึงหนีบแล้ว
ไม่มันแค่ติดมาโดนมือกูยาว
มันผิดธรรมชาติ มึงจะมาหยิบก่อนได้ยังไง
พี่วัด
กูไม่เอา กูสู้ขาดใจ
เดี๋ยวไปดู
เปิดเลย
VTR
มือเทปลงเลย
ยอม
ยอม
ให้คนดูเขาคอมเมนต์ตัดสิน
คือเจตนาผมไม่มี
มึงหยิบได้แค่เลยเหรอ
โดนแทนไปด้วย
ไอ้ เฮ้ย
พอได้อะพอกัน
พอกันไปต่อ
ไป เร็วๆเลย เอ้ยมีกรรมการ มันจะจบไหมเนี่ยวันนี้
ไป
โอเค
เจ็บมือ อ๋อจบ
โอ้ย
กล้อง CCTV เรามันชัดเจนสุด
นี่มันแทบจะเท่ากันเลยนะ
เอออีดอก
เนี่ย
นี่ดูนิ้วเลย
ๆโอ้ยใครน้อยแล้วว่าอีกทางน้อย
ตรง
ครั้งน้อยเหรอเยอะนะ
ตาตรงตาตรงตรงก่อน
มา
ทีมต่อไปเชิญค่ะ
ครับผมเองครับ
สวัสดีครับผม
มือ ลืมหยิบตา
คุณตำรวจตัวปลอม
ไวเอาไวจริงไวเลยขึ้นเลยไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ค่ะ
มา ไป
พี่โจว่า
กูจะหยิบตาอีกแล้วโอ้ยต่อ
เวงรู้ตัว
ไป
กูใช่ไหม
สัตว์เอ้ย
เปิดสารไม่ค่อยทันเลย
รออะไร
มึงเหงื่อออกเยอะมาก
ครับผม
กูเจอตำรวจ
กูจะตำรวจ เหงื่อออกเยอะมาก
ครับผม
อุ้ยเปิดบัญชีเลยจ้า
เชิญมาเชิญค่ะ
โบราณโบราณกูเลยพูด ไป
อุ้ยเปล่า
โอ้ยกูเร็วแล้วนะ เปล่า
ไม่อยู่แล้ว
หลุดแล้ว
เท่าไปต่อ
เท่าเท่ากันเท่าเท่ากัน
อุ้ยสวัสดีครับผม
ครับ
ที่ตกเหลือใบเดียว
เหลือใบเดียวเอาให้มันได้
อูโน่อูโน่
อูโน่
อุ้ย
สวัสดีค่ะ ประสาน
จงสวัสดีสาม สวัสดีสาม
สวัสดีค่ะ
มึงเอาไปด้วยเลยมึงเอาไปด้วยเลยคนละครึ่ง
ไอ้จาด
เท่าไปต่อ อุ้ยสวัสดีครับผม
ได้ตำรวจเลย
มา
มันชินไง
ไป
หมดแล้วสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
โอ้โอเค
ตรงหมดแล้วตรงชนะ
เย
โอ้
้
ย
โอ้ชนะแบบขาดด้วยที่กูหนามากเลยอ่ะ
เออ work work เล่นได้
สนุก
เย
ทุกเพศทุกวัย
สนุก
เฮ้ยดุ
เย้
้
ดุ
โน
แต่เหนื่อย
เหนื่อยมากวันนี้พอแค่นี้ไม่เล่นเกมไหนแล้วนะ
เกก็จบแล้วครับกับเกม
เออประมาณนี้
What
Wanted
วันเจ็ดจับคนผิดหมดสิทธิชนะ
ครับฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอยากดูเกมไหนคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับพวกเรารายการบอร์ดเกมไนท์อย่าลืมนะครับ
บอร์ดเกมได้ บอร์ดเกมได้เพราะใครๆก็เล่นบอร์ดเกม
บอร์ดเกมไหมเพราะใครๆก็เล่นบอร์ดเกม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เปิดสาย
สวัสดีครับผม
เอาละครับตอนนี้เรามีกลุ่มเปิดสำหรับให้พูดคุยและแนะนำระบบการเล่นเกี่ยวกับ Roll and Roll นะครับใครที่สนใจอยากรู้ว่าการเล่น TRPG เล่นยังไงปรึกษาปัญหาต่างๆหรือว่าอยากพูดคุยนะครับก็สามารถเข้ามาที่กลุ่มนี้ได้เลย TRPG Roll and Roll by bgn Squad ใน Facebook จ้า